สำหรับผู้ประกอบการท่านใดที่กำลังเจอปัญหาเครื่องจักรมีปัญหาบ่อยๆ ผลิตออเดอร์ไม่ทันใจ มาดูเครื่องจักรของ ไอเทค Machine กันเลยค่ะ เครื่องอัดเม็ดรุ่นอุตสาหกรรม มี 2 รุ่นที่ฮิตฮอตมากในขณะนี้ มาชมรุ่นแรกกันเลย รุ่น PM 260A หน้าเป็นจาน 26 เซน รุ่นนี้สามารถอัดเม็ดได้มากกว่า 700 กิโลต่อชั่วโมง 25 แรงม้า มาดูรุ่นที่ 2 รุ่น PM 210A รุ่นนี้สามารถผลิตอัดเม็ดได้มากกว่า 500 กิโลต่อชั่วโมง 15 แรงม้า ทั้ง 2 รุ่นนี้มีฟังก์ชันอะไรบ้าง ไปชมฟังก์ชันแรกกันเลยว่ามีดีอะไร ตัวกรวยมีขนาดใหญ่กว่าเดิม ปกติทั้ง 2 รุ่นนี้จะมีกรวยขนาดเล็กกว่านี้ จุวัตถุดิบได้มากขึ้น อันดับ 2 ค่ะ มีตะแกรงกรองสิ่งแปลกปลอมของแข็ง ป้องกันไม่ให้ตกลงไปที่ลูกกลิ้งทำให้ลูกกลิ้งติด หรือลูกกลิ้งเสียหายค่ะ อันดับ 3 ค่ะ ทางออกของเม็ดนะคะ ตัวนี้ค่ะเราอัปเกรดให้มีการคัดแยกเม็ดสวย และคัดแยกเศษผงที่ไม่จับตัวที่ไม่เกาะตัวเป็นก้อนค่ะสำหรับมอเตอร์ทั้ง 2 รุ่นนี้จะใช้ไฟ 3 เฟสทำให้มีกำลังในการขับอัดเม็ดได้แน่นอัดเม็ดได้เร็ว และที่สำคัญมอเตอร์ทั้ง 2 รุ่นนี้มี Heat Protection ป้องกันไม่ให้มอเตอร์ร้อนจนเกินไป เมื่อมอเตอร์ร้อนถึง 100 องศาเซลเซียส ตัวเครื่องตัวระบบจะตัดอัตโนมัติค่ะ ระบบไฟของเครื่องอัดเม็ดไอเทครุ่นอุตสาหกรรม มีความปลอดภัยอย่างสูงสุด อันดับแรกนะคะ ตัวนี้ค่ะจะมีสวิตช์หยุดฉุกเฉิน เมื่อต้องการหยุดทันทีหยุดกระทันหัน ถ้าเราต้องการใช้ในรอบต่อไป เราต้องเด้งตัวสวิตช์ฉุกเฉินตัวนี้ขึ้นก่อนค่ะ และมีหม้อแปลงวัดกระแสไฟ เมื่อกระแสไฟทำงานผิดปกติ กระแสไฟสูงจนเกินไป ตัวหม้อแปลงตัวนี้จะปรับกระแสไฟให้มีความคงที่เหมือนเดิมค่ะ และเดี๋ยวพาทุกท่านค่ะ มาชมลูกกลิ้งทั้ง 2 รุ่นกันเลย เดี๋ยวมาดูรุ่นแรกกันก่อน รุ่นที่ใหญ่รุ่นท็อปของเรา รุ่น PM 260A เป็น 4 ลูกกลิ้งทำให้อัดเม็ดได้แน่น อัดเม็ดได้เร็ว จานรังผึ้งมีขนาดใหญ่ 26 เซน มีตั้งแต่เบอร์ 1.5 มิล เบอร์ 2 มิล เบอร์ 3 มิล เบอร์ 4 มิล เบอร์ 6 มิล และเบอร์ 8 มิล และมาชมลูกกลิ้งของรุ่น PM 210A รุ่นนี้จะเป็น 3 ลูกกลิ้งทำให้อัดเม็ดได้เร็วอัดเม็ดได้แน่นเช่นกันค่ะ จานรังผึ้งมีขนาด 21 เซน มีตั้งแต่เบอร์ 1.5 มิลจนถึงเบอร์ 8 มิลเช่นกันค่ะสำหรับผู้ประกอบการท่านใดที่ต้องการผลิตออเดอร์มากกว่า 500 กิโล มากกว่า 700 กิโล ไม่ว่าจะผลิตออเดอร์อาหารสัตว์ต่างๆ เช่นอาหารหมู อาหารไก่ อาหารวัว อาหารควายสวยงาม อาหารกุ้ง อาหารแกะแพะ อาหารม้า หรือปรับใช้กับการอัดอาหารปลา หรือผู้ประกอบการที่กำลังทำเกี่ยวกับปุ๋ย แล้วต้องการเพิ่มมูลค่าให้กับปุ๋ย ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆค่ะสำหรับใครที่ต้องการ 2 รุ่นนี้ รุ่น PM 210A รุ่น PM 260A ใครที่ต้องการปรึกษาต้องการสั่งซื้อ รีบติดต่อเบอร์ด้านล่างได้เลยค่ะ